พวกเรากำลังที่จะไปทะเลนั่นเอง ดีน้องแจ๊สซี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ทำไมพี่จะไม่มาเหรอตอนแรกพี่จะ
โอเค เรา
ค่ะเราอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ
นี่ค่ะคนที่เป็นเจ้าของช่องนะคะ ก็ถือกล้องให้เราอยู่นะคะ
โอเค โอเค สวยมาก มีหมาตัวหนึ่งถึงที่ทะเลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้เราก็จะกลับขึ้นนะคะทุกคนตีนก็จะอย่างนี้เลย
อันนี้คือห้องพักนะคะที่เรา ได้มาพักในวันนี้นี้เราจะไปว่ายน้ำกันค่ะ นี่ชุดของมินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกัน
ผู้ชายนั่ง
ก็วันนี้ เรามาจะดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ
ใช่นั่นแหละพี่อยากได้สาร
เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ทะเลบางแสนตอนเย็นๆนะคะ อืม นี่นะ
เชะหนึ่งลูก
จานก็ได้ทุกลูกครับ
<laughs>
นกไหมเนี่ย
นุกครับ
อุ้ยมันมุดแล้วอ่ะ กุญแจของไป ตอนนี้ก็ใกล้จะสองทุ่มแล้ว นั่งกินกันนะครับ เหมือนเดิมลงคลิปเหมือนเดิมจ้า คนนี้กินแสนอร่อย ใส่แมสตลอดเวลา พี่หนูเอง
กลัวโควิดค่ะ
<laughs>
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย